เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเนปอยชาโกฮาโรวิชซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียประจำประเทศไทยนายเนบอยชาโกฮาโรวิชได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโครเอเชียประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซียด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนายอามันอิสเซตอฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทยนายอามันอิสเซตอฟเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้แทนถาวรสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนางสาวเซซิเลียซูนินดาการาเรตาบาซันซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทยนางสาวเซซิเลียซูนินดาการาเรตาบาซันเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียและโอเชียเนียกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐเปรูมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวแองเจลาเจนแมคโดนัลล์ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยนางสาวแองเจลาเจนแมคโดนัลล์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการต่อต้านการก่อการร้ายสากลตะวันออกกลางและแอฟริกากระทรวงการต่างประเทศและการค้าเครือรัฐออสเตรเลียมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนายเปิงยีรันฮาจีซาฮารีเบนเปิงยีรันฮาจีซันเละซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งบรูไนดารุสลามประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งบรูไนดารุสลามประจำประเทศไทย นายเปิงยีรันฮาจีซาฮารีบินเปิงยีรันฮาจีซันเละเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตบรูไนดารุสลามประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนายอากุสติยูอังแดรดือกาวายูฟืนังเดสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแองโกลาประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแองโกลาประจำประเทศไทยนายอากุสติยูอังแดรดือกาวายูฟืดังเนสได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแองโกลาประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย